สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะคะ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะดวงต่อไปก็คือดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ นี่คือภาพของดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งก็ยังคงเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะอยู่นะคะ ดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนะคะ ให้นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นลำดับที่ 7 มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ซึ่งรองมาจากดาวอะไรบ้างคะ ก็มีดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ มีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของดาวเสาร์และมีขนาดใหญ่กว่าโลกค่ะ ดาวยูเรนัสนะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ถูกค้นพบโดยอาศัยกล้องโทรทัศน์นะคะ ซึ่งถูกค้นพบเมื่อพ.ศ. 2324 โดยวิลเลียมเฮอร์เชลนะคะ ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์บริวารที่ถูกค้นพบแล้วนะคะ รวม 27 ดวงนะคะ โดยมี 5 ดวงหลักคือนะคะ ก็คือเอเรียน อันเรียน ทิทาเนีย มิเรนดานะคะ และก็โอเบรอนนะคะ จากการผ่านไปสำรวจของยานไวเอเจอร์จะพบว่าดาวยูเรนัสนะคะ มีวงแหวนบางๆ 10 ชั้นค่ะ บรรยากาศของดาวยูเรนัสนะคะ จะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม แล้วก็มีเทนค่ะ และอะเซทิลีนด้วยนะคะ แก๊สมีเทนในบรรยากาศชั้นบนจะดูดซับแสงสีแดงเอาไว้ จึงทำให้เรามองเห็นดาวยูเรนัสเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งข้อแรกนะคะก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของดาวนะคะอยู่ที่ 51,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ระยะห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,870 ล้านกิโลเมตรนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบใช้เวลา 80 ปีค่ะ หมุนรอบตัวเอง 1 รอบนะคะ ใช้เวลา 17 ชั่วโมงเองค่ะ แต่หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 80 ปีนะคะ อุณหภูมิพื้นผิวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ติดลบนะคะ 216 องศาเซลเซียสค่ะ ลักษณะของชั้นบรรยากาศนะคะ มีแก๊สไฮโดรเจน แล้วก็แก๊สฮีเลียมนะคะ ประเภทของดาวเคราะห์นะคะ ก็คือดาวเคราะห์แก๊ส แล้วก็เป็นดาวเคราะห์วงนอกนะคะ สีของดาวยูเรนัสก็จะสีเขียวนะคะ ดวงจันทร์บริวารก็จะมีอยู่ 27 ดวงค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะก็คือ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งเป็นดวงที่ 7 นะคะ แล้วก็ข้อมูลทั่วไปนะคะของดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาระงานค่ะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมหนูตอบได้ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะป.4 หน้าที่ 59 และหน้าที่ 61 ค่ะ โดยศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ได้จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 47 ถึงหน้าที่ 54 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ